แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขันติ คือความอดทนเป็นตปะอย่างยิ่ง ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับมาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์ เจตนาหลัก ที่มีความรักมีความศรัทธาต่อ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ อารยธรรม ที่ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อสืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำมีด ด้ามไม้ฝักไม้หลวงพ่อเดิมนะครับถือว่าเป็นมีดยุคต้นที่ดูง่าย นะครับเมื่อเรา ได้พบได้เจอได้สัมผัสแล้วก็ สบายตาสบายใจนะครับเล่มนี้ ความยาวนะครับ6 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ เฉพาะใบก็3 นิ้วครึ่งนะครับถือว่า เป็น รูปทรงของมีดหั่นหมากเล็กๆนะครับ ถือว่าเหมาะในการพกพาในกระเป๋ามากๆเลยนะครับ มีดหั่นหมากนี้ส่วนมากจะ สุภาพสตรีนะครับจะพก นะครับถือว่าเดิมๆเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ก็ขออนุญาตนำให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มารีวิวให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันละคลิป2 คลิปแล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ ก็ลองเข้ามาชมดูนะครับ เก่ามากๆเลยเล่มนี้นะครับถือว่า เป็นอีกเล่มหนึ่ง ที่น่าเก็บนะครับ ความแห้งของไม้ อันนี้เป็นโลหะนะครับ แม้รัดมีด ไม้เดิมๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นไม้ที่ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เส้นใยของไม้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ถือว่าเก่ามากๆนะครับเล่มนี้ การแตกการลั่น ของฝักนะครับ ด้วยถือว่าเป็นไม้ที่ผ่านกาลเวลามาร่วม100 ปีนะครับ นะครับเนี่ย ใบมีดยิ่งสวยเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหล็ก หรือว่าเป็นโลหะที่ มีความแข็งแรงทนทานนะครับเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ คราบไข่ต่างๆดูง่ายนะครับ กนกเถาวัลย์ นะครับร่องเลือด ลึกนะครับคราบไข่ต่างๆชัดเจน รูปทรงของมีดถือว่าเป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ย สันมีดก็หนานะครับ เนี่ย นะครับนี่แหละพิจารณาง่ายๆนะครับมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิม นะครับพี่น้องหรือว่าแฟนคลับนะครับก็อยากจะแนะนำ มีดอย่างนี้นะครับ ราคาก็ถือว่า เราสามารถที่จะเอื้อมถึงได้นะครับ ราคาก็ ถือว่าไม่แรงเกินไป <laughs> นะครับ เนี่ย นะครับถือว่าพกแล้วก็ สบายใจนะครับมีดอย่างนี้ เนี่ยกันมีดเดิมๆนะครับ แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ เนี่ยโลหะก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะครับในแต่ละวันก็ถือว่าได้มีโอกาสมารีวิวให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่น้องท่านใด โดยเฉพาะพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับที่ ยังไม่เข้าใจหรือยัง ไม่รู้เกี่ยวกับมีดนะครับมีดนี้ถือว่าเป็นมีดครูยุคต้น ที่น่าศึกษานะครับ เป็น ขนาดเล็กๆกระทัดรัดนะครับ เหมาะในการ พกพานะครับเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ พุทธคุณหรือว่าบารมีของครูบาอาจารย์นะครับวัตถุมงคลของท่าน เราพกติดตัวนะครับ ก็ป้องกัน มนต์ดำคุณไสยนะครับ คงกระพันชาตรี เป็นเมตตามหานิยมนะครับนี่ทุกอย่างครอบคลุมไปเลยนะครับ พุทธคุณ นะครับก็ลองทักเข้ามานะครับพี่น้องท่านใดต้องการที่จะ พูดคุยกันโดยตรงก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับบันทึกชื่อผมสุรพัฒน์ไลน์ก็ จะเด้งทันทีนะครับก็จะได้สะดวก ในการ พูดคุยกันนะครับพอดีบางทีบางท่าน อยากจะชมภาพเพิ่มเติมอย่างไรมันก็จะได้สะดวกนะครับ นะครับก็ลองทักเข้ามานะครับตามนี้นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอก็เป็น คลิปการรีวิวแบบสั้นๆนะครับไม่เกิน10นาทีประมาณนี้นะครับ นะครับสนใจอย่างไรก็ลองทักเข้ามาเลยนะครับหลังไมค์หลังจากรีวิวเสร็จก็ โทรเข้ามาได้นะครับตามนี้เลย สวยงามเดิมๆทุกอย่างนะครับ นี่แหละ มีดยุคต้นของ หลวงพ่อเดิมนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะครับถือว่าเป็นตำนาน ที่อมตะ เป็นเรื่องราวที่ สืบทอดกันมา อย่างยาวนานนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับก็ขอ ยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้อง ทุกท่านครับ